ลงไส้เดือน โอ้ ไม่ใช่มันตายแล้วเหรอเอานั้นไปคุมอย่างนั้นนะ
คุมพี่จะได้เอานี้คุมได้ ขี้วัว
ขี้วัวใช่ไหมแช่น้ำ
ใช่ไหม พี่ก็จะเอามือจุก
bedding สำหรับเลี้ยงไส้เดือน เตรียมไว้สำหรับเลี้ยงไส้เดือน
หอมด้วย ใช้แฟลชเหรอ
ไม่ได้เปิดแฟลช อันนี้ต้องเปิดแฟลช กลิ่นหอมชื่นใจเลย
กลัวมันตายจัง
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ คิดไปเอง
มันหนาไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หนาของเขาหนากว่าเยอะ
กลิ่นมันจะติดมือนานมากนะพี่เหม่งดีอยู่ที่วันพรุ่งนี้ไม่ได้ขายหมูนะ
ไม่ได้เอาถุงมือมา
เสียบหมูปิ้งเนี่ยหอมเลยเนี่ย
ทำเหรอ
อ๋อมันเป็นพันธุ์เล็กเนี่ย
ไม่มันอยู่ใต้นี้มันยังไม่โต มันก็จะโตไปเรื่อยๆนะ
มันจะมีเคยเห็นใน Facebook มันเป็นพันธุ์แบบตัวใหญ่เลย
มันไปไหนหมดอ่ะนึกว่ามันอยู่ใต้นี้
อยู่ใต้นั้นแหละ ใต้ bedding ยืดยืด <laughs> ไม่ค่อยชอบอะไรเลย โอ้เยอะมากเลยครับไส้เดือน
อยู่ได้อยู่
พี่เหม่งกล้ากินดิบๆไหม
ไส้เดือนอ่ะ เอาส่งให้พี่หน่อย เป็นนิ่มเลยวะ
เอาแล้วทำไมพี่ไม่เทใส่นี่ไปเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้ปุ๋ยมันข้างบนอ่ะ ไม่มันไม่ทันไง
ในปุ๋ยมันเป็นยังไง
อ๋อพี่พลิกไปแล้วนี่เป็นนิ่มๆตรงนี้ฟูๆ
อ๋อ อ๋อ โอ้ภาพชัดดีเลย
เห็นชัดเหรอ
เห็นเห็น
มันอยู่ตรงไหนหมดอ่ะ ก็จะเลยเข้าไปอีก
นะครับไส้เดือน เพาะพันธุ์ไส้เดือนนะครับ
ทำไมตัวเล็กจัง
มันเป็นลูกมันใช่ไหมเขาไม่ได้ให้พ่อแม่พันธุ์มา
มันมาตัวนี้เหรอ
เอาพี่เมงอีกทางหนึ่งสู้ๆ
ก็ใส่นี่ไปเลย ให้มันเสร็จไปเลยเนาะ
เอาน้ำอะไรทำไมเยอะจังอะ
น้ำมันซึมออก
เพราะน้ำจากอันนี้มันซึมไม่ให้มันขังใช่ไหมที่เขาให้เจาะรูเอาแล้วอันนี้จะไม่เอาออกเลยเนี่ย
มันก็จะมี
มันบังอ่ะ
ที่ มันแตกๆอยู่นี่ไง
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
ไม่ที่มันแตกๆมันมีอยู่เอามาตรงนี้ก็รู้ว่ามันจะซึมไม่ซึม มันเลื่อนลงไปนะ เขาบอกว่าถ้ามันเลื่อนลงไปแสดงว่ามันอยู่มันเริ่มเลื้อยลงไป
แสดงว่ามันเป็นอะไร
แสดงว่ามันอยู่ได้
เลื้อยอยู่พี่เมง เลื้อยเข้าไปแล้วมันกลัวแสง
ต้องเอาเปลือกแตงโมมาให้มันกินอ่ะแล้วพี่แอบเปิดดูอ่ะ
เป็นยังไงมันขึ้นมา
ฟ้า มันขึ้นมาเกาะพอมันได้ยินเสียงมันก็
กินเหรอ
หดตัวลงไปพึบเสียงมันชนกระสอบ ปุ๊บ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 
เทไปเลย
เทใส่อะไรอ่ะ
ก็เทใส่นี่เลยเนี่ย
ใส่เลยเหรอ
โอ้โหอันนี้เยอะมากเลย
อ๋อตรงนี้ทำไมเยอะ
แบ่งต้องแบ่งไปตรงนู้นอีกนะเนี่ย
นี่เยอะกว่าใช่ไหม
เยอะมาก
เอามากินเลยจะป้อนให้
ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะ
เดี๋ยว นี่ก่อน
โหเยอะอยู่
อันนี้มันพันอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นี่ตรงนี้ก้อนใหญ่ๆ
ตับตัน เนี่ยเอาตั้งเยอะ
มันกระเด็นใส่ปาก ไม่หมดแล้วหรอ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ SaNamDekLeN ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ